เต่างอย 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 เต่าเต่าเต่างอย
น้ำหอมแบรนด์ฮิโรชิคีนำเสนอประสบการณ์หรูหราด้วยกลิ่นหอมที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์มอบความสดชื่นและเสน่ห์อันหรูหราในทุกหยดไม่ว่าคุณจะต้องการเสริมสร้างความมั่นใจในวันสำคัญ หรือเพิ่มเสน่ห์ในทุกโอกาสฮิโรชิคีจะทำให้คุณโดดเด่นด้วยกลิ่นที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับร้านคอฟฟี่บีบี
มาเราง่วงใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ กาแฟฮอนลอลเมล็ดแท้จากต้น กลมกล่อม หอมกรุ่น สดชื่น ทุกยามเช้าของคุณ
มิตรภาพแมวน้อย ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแมวน้อยตัวหนึ่งกระวนกระวายเพราะเพื่อนของเขาหายไป ทันใดนั้นแมวน้อยพบแผนที่ในห้องเก็บของของคุณยาย ด้วยความตื่นเต้นแมวน้อยจึงตัดสินใจออกเดินทางสำรวจตามหาเพื่อนด้วยแผนที่นี้ ส่วนทางฝั่งของเจ้ากระรอกที่เป็นเพื่อนของแมวน้อยได้แยกออกไปตามหา แต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ทันใดนั้นแมวน้อยได้รวมตัวคุยกับเจ้ากระรอกแล้วออกตามหาพร้อมกัน แมวน้อยเข้ามาในถ้ำเจอทองสามเหลี่ยม เมื่อรู้ว่าเพื่อนของเธอติดอยู่ในนั้น จึงช่วยแก้คำสาป ในที่สุดแมวน้อยก็ได้ช่วยเพื่อนสนิทของเขาไว้ได้อย่างปลอดภัย
เต่าทะเลเสียชีวิตจากขยะพลาสติกชนิดบางมากที่สุด ขยะพลาสติกและถุงพลาสติก ผลกระทบจากขยะทะเลมีหลายด้านเลยครับ ประกอบไปด้วยผลกระทบต่อระบบนิเวศทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยน และยังทำให้เกิดการเสียสมดุลของระบบนิเวศของทะเล
แผนธุรกิจเครื่องประดับบีเบน บทสรุปผู้บริหาร อุตสาหกรรมเครื่องประดับในประเทศไทยได้รับความนิยมสูง เนื่องจากฝีมือและความเชี่ยวชาญในการผลิตและส่งออกเครื่องประดับที่มีคุณภาพ ผู้หญิงนิยมเครื่องประดับเพื่อเสริมความงามและแสดงความเป็นตัวตน ความเป็นมาของธุรกิจ ธุรกิจเครื่องประดับของเราเริ่มต้นขึ้นจากความรักและความหลงใหลในศิลปะการสร้างสรรค์เครื่องประดับ และมีความฝันตั้งแต่วัยเด็กที่จะสร้างเครื่องประดับที่สวยงาม แนวคิดในการดำเนินงาน สินค้าและการบริการของทางบีเบลมีการขายในรูปแบบออนไลน์และจำหน่ายหน้าร้าน แนวโน้มการเติบโตของตลาดบีเบลแนวโน้มการเติบโตของตลาดเครื่องประดับขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค เทคโนโลยีใหม่และแนวโน้มทางวัฒนธรรมและสังคมที่สำคัญ ลักษณะกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มทุกเพศทุกวัยที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง กลยุทธ์ในการเข้าสู่ตลาดและการวางแผนกลยุทธ์ จะมีกลยุทธ์ระดับองค์กรและระดับธุรกิจ แผนการบริหารจัดการองค์กร ข้อมูลของธุรกิจ แผนทางการตลาด เป้าหมายทางการตลาดมีทั้งหมด 3 ระยะ กลยุทธ์ทางการตลาด ราคา ตั้งราคาต่ำกว่าคู่แข่งเล็กน้อยเพื่อดึงดูดลูกค้า ช่องทางการจัดจำหน่าย ขายผ่านช่องทางออนไลน์ 24 ชั่วโมง สินค้ามีแหวนเงิน สร้อยเงิน ต่างหู ให้ลูกค้าเลือกตามต้องการ แผนการผลิตและการดำเนินงาน
ขั้นตอนการให้บริการ ทางเราจะโพสต์สินค้าใหม่บน Facebook หรือทางเพจของเราค่ะ แผนฉุกเฉินและแผนในอนาคต แผนฉุกเฉิน อย่างเช่น ถ้ายอดทางร้านของเราขายต่ำกว่าเป้าหมาย ทางเราจะจัดโปรโมชั่นค่ะ แผนในอนาคต ร้านเครื่องประดับบีเบลได้วางแผนธุรกิจในอนาคตไว้มากมาย และเราจะดำเนินธุรกิจไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมถึงตอนจบนะคะ
ขั้นตอนที่ 3 Ideate สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างสรรค์ไอเดีย วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับกระบวนการ Ideate หรือการระดมสมองเพื่อหาความคิดใหม่ๆ มาแก้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ Ideate เป็นขั้นตอนที่มีสีสันและสนุกสนาน เพราะเราได้ใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเราอย่างเต็มที่ โดยทั่วไป เราจะแบ่งกลุ่มเป็น 4-5 คนและใช้การระดมสมองเพื่อออกไอเดียใหม่ๆ มากมายในการแก้ปัญหาที่ตั้งไว้ การระดมสมองเป็นการที่ทุกคนในกลุ่มร่วมกันคิดและเสนอไอเดียให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นไอเดียที่ดูแปลกใหม่หรือนอกกรอบก็ได้ เราจะไม่ตัดสินความคิดในขั้นตอนนี้ หลังจากที่เราได้ไอเดียมากมายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการคัดเลือกไอเดียที่น่าทดลองที่สุด อาจจะเป็นไอเดียที่คิดว่าน่าจะได้ผลที่สุด หรือทำได้จริงมากที่สุด และบางครั้งเรายังสามารถนำ 2-3 ไอเดียมารวมกันเป็นคำตอบเดียวกันได้ด้วย นี่ก็คือขั้นตอนของการ ideate ในการสร้างสรรค์ไอเดียเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ขอขอบคุณที่รับชมรายการสร้างสรรค์ไอเดีย และหวังว่าเราจะได้เห็นความคิดใหม่ๆ ที่น่าทดลองจากทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่มเสน่ห์ให้ทุกวันด้วยสไตล์ซาติน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมั่นใจ สัมผัสความหรูหราในทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทุกช่วงเวลาคือโอกาสที่จะเปล่งประกาย ทุกการเลือก ทุกการสวมใส่ เพิ่มเสน่ห์ให้ทุกวันด้วยสไตล์ซาติน สนใจติดต่อได้ทางนี้เลยค่ะ